แล้วเขาจะปอกเอาของเขาไปกิน อันนี้ของเอื้อยเด้อขอ
ผู้ใดตัดอันใดก็เกี่ยวเอา คันบ่ได้ไปตัดเฮาก็สิบ่ได้กิน
เขาสิ
ทำไมกล้องสอยมัน
บ่ผู้ใดบ่ตัดก็บ่ต้องกิน
ไอ้กล้อง ต่อยมันชัดกว่าของพี่ว่ะ
นั่งเบิ่งเอา
คันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่คัน
คันแท้
คันเด้
คันเลยต้องใส่แขนยาวไป
ต่อยว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มมันขมว่าซั่น
บ่ขมดอก
เอื้อยบ่ทันได้ซีมของเอื้อยเบิ่ง
ตอนนั้นที่
ว่ามันเป็นจั่งใด
มันแล้วแต่คนเฮ็ดต่อยเฮ็ดบ่ขมติตัวเองเฮ็ดบ่ขมติ
มันช่วงแรกๆกับ ขมแต่ที่นี้เราบีบน้ำทิ้งที่เราคุยกับแม่เธอไง
อืม
แม่ก็บอกให้บีบน้ำทิ้งอีกเพราะมันขม
อืมอันนี้บ่ได้บีบเลยก็แซ่
ก็บีบน้ำ
เฮ็ดเทื่อเดียวโลดแหล้ว
กูว่าเฮ็ดใส่น้ำแช่ข้าวหั่นอันให้น้ำมาข้าวหั่นไวกว่า ถ้าหาก
เสร็จแล้ว
ใช่ yes เก่งมาก
นี่ยังเป็นลูกหน่ออยู่เลยนะ
เดวิดไปไหน
ไปเอา iPad แล้วก็ไปเอาขาตั้งกล้อง
อืมแล้วเปรี้ยวขนาดนั้น
อ้าว ขาตั้งกล้องตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่
อ๋อ
เธอก็หันมาทางนี้หน่อยไม่ได้เหรอ ไอที่ปาด
อย่านับเจ็ดนับแปดเด้อ
นั่นแหละ พี่คมทำแบบนั้นแหละ
พากันนับแล้วได้มีแต่วันคนเดียวบ่ได้นับ
นี่
สุดยอด ขโมยก็เก่ง
อะไร
ขโมยก็เก่ง
ปอกก็เก่ง
เก่งทุกเรื่อง
เร็วมาก
เก่ง
ไม่ถึง10 นาทีตัดหมดแล้ว ฉันยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลยอะไรประมาณเนี้ย
นี่คนตัดอยู่นี่
แล้วเจ้าไปใส่ล่ะ
ฮะ
แล้วเจ้าไปใส่เจ้าเถอะ
ก็ถ่ายคลิปอยู่จะบอกว่าอย่าเพิ่ง <laughs> ขอถ่าย15 นาทีอะไรประมาณเนี้ย
คนขโมยอ่ะเสื้อสีชมพูเนี่ย
เดี๋ยวมือโปรบนเด้นี่แหละลูกชาวนาว่าซ่านวัน
ต้อง
เออ
สับเอาสับเอาสับ
ภูมิใจ
ชับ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 
เอา
เอาว่าป้ากูไปตัดต้นใหญ่เถอะละเนาะ
มันตายนะวัน
เออมันบ่เกิดมันแห้งว่ะ
โอ้หนอ หนอ
อืม อันโตที่อัน
หอยอันเนี้ยที่บ้านอ่ะเยอะมากเลย
หอยทาก
หอยทากที่มันไม่มีกระดองเนี่ย
ไม่มีกระดอง
อือหือ
ของวันมีบ่
กินทุกอย่าง
ส่วน
ต้นไม้ว่ะบ่ยังบ่เห็นขามันแม่ต่อยอย่าเอามันมาเฮือนเฮาได้
เออข้าให้นางนะมันจะกินผักนางนะ
สับมัน
สับสับเลย
ใจร้ายมากเนาะ
เอาก็บอกให้ฆ่ามันไม่ใช่เหรอ
ก็ยังว่าหั่นแหละก็เฮานี่แหละ
ก็มันไม่ฆ่ามันมันก็ไปกินของเราหมดอ่ะ
คนจีนก็แกะแบบนี้นะ
ใช่
คนจีนก็สับหน่อแบบนี้นะ
เออพี่คมเขาเจ้าก็แกแบบสิ
คนจีนคนเขมร
ไม่รู้ใครไปสลักในหน่อไม้ว่ากองกอยแม่มันเอ้ยคนก็จะรู้หมดประเทศไทยแล้วนะนะ
เออ
เขาบ่ฮู้ดอกเขาบ่ฮู้ว่าภาษาหยัง
ไม่เกิดไปจับเขาไปจับมามันก็ต้องรู้ไหมภาษาถ้าไป search นะ
กองกอยอะพอแล้ว
โอ้เขียนภาษาไทยว่ะ
เออ
กองกอยเลยเธอ
กองไป
ทำให้เรานึกถึงบทสนทนาผีกองกอยวันนั้น
หัวจะปวด
ตีนมันปีนหลังมานะ
คุยกันดึกดื่นค่อนคืนละเที่ยงคืนละ
ลมเรื่องผี
คุยกันเรื่องผีอยู่อะ
ยังน้อย
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
พ่อเฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังอยากเห็น
อืมแล้วเห็นบ่ล่ะ
บ่เห็นเลยเนาะ
ในมันบ่มี
อืม
มันมีไหมเธอว่า
อยากเห็น
เอาไว้เอาไว้ตัวเด็กน้อย
ไม่มี
บ่แต่เอื้อยเคยเห็นเป็ดนะอย่างน้อย
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
อืมเคยเห็น
ต้นไม้บัง
บ่ไม้บัง
ต้นไม้เป็นเงาสูงๆ
บ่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 เงาบ่มีแต่ต้นกระทันต้นเดียว
น้ำ อืม
มันมายืนเหียงต้นกระทัน
ปาโทอยากได้อย่าง
บ่ฮู้ยังน้อยเนาะบ่ฮู้จังหยังแหละ6-7 ปีเด็กน้อย
อืม
อืม
อ้าวก้าวคันคอทีนี้
เอาปลาเก่าสินะ
ทันได้แก้วเสีย
ถ้าเป็นเล่นไป
เกือบ
ขนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เกือบขอบใจขอบใจทวงทัน
ป้าดดู professional เขาทำยังไง เพีย
ระเบียงบ้านกับไม่เท่า
อันนี้ต่อยปอกไวมาก
แจ้งนะ
โอ้ย
ไหน
อันเห็น
เก่งมากเลยอ่ะ
ขาว
ปอกไอ้หน่อใหญ่ ๆ ได้ไหม
แขนยาวๆ
อยากดูอ่ะอยากถ่ายหน่อใหญ่ๆอ่ะ
อีหลีได้
ได้เดี๋ยว
ตอนนั้นเอื้อกับบ่ฮู้ว่าเป็ด
เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าเขาเว้าถึง
ตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่าเป็ด
คนบวช
แล้วคิดว่าเป็นอะไรอะ
ยังน้อยเด้ค่ะบ่ฮู้จัก
อืมมันคือสิหยาบเออแกเออนั่นว้ายมีดนั่นนะรักษามันได้ดู
เขาห่วงเท่าชีวิต
นะมีเอื้อได้เอามาแต่บ้าน
ก็มีดเรานั่นแหละอย่าไปเคลียร์ขี้ดินล่ะ
โอเค
เคลียร์อย่างก็เคลียร์ซีเมนต์เสียตุ่น
ช่วงหาซื้อมีดอยู่นี่ยากมากเลยอันนั้นมันเข้า
มีดไม่ค่อยดีที่เนี่ย
จริง สู้ของไทยไม่ได้นะ
อีโต้ก็ไม่ใช่จะคม
ยากเลย
นี่ตอนกลับไทยอ่ะ ต้องซื้อมีดญี่ปุ่นอ่ะ เอาไว้หั่นปลา